โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ รายการโฟล์คซองนะครับ วันนี้ผม อยู่กับจันเอิร์ธนะครับช่องแห่ง channel เอิร์ธรู้โลกรู้นะครับ
อืมเออรู้โลกรู้
ยังทำอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้
หรอ
product
ทำทำใช่ไหม
product มันค้างเยอะครับขอเคลียร์ให้กับ
โอเค
ผู้มีอุปการะคุณให้ครบก่อนเดี๋ยวจะกลับไปทำวิดีโอสอนแล้วครับ ทั้งผมเองด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้อยู่ในมือผมนะครับเป็น
อ่า
สินค้าแบรนด์ใหม่นะครับของฮงซึงมิวสิกนะครับ ก็คือเป็นกีตาร์จากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ อินโดนีเซียนะครับ Bromo นะครับ
โบรโม
ซึ่ง
กีตาร์โปร่ง
ใช่กีตาร์โปร่งซึ่งผมอ่ะบอกตรงว่าผมยังไม่ได้แกะเลย ผมกล่าวว่ารอบนี้ วัดใจเลยเพราะว่าเรื่องเรื่องคือเป็นกีตาร์ราคา ราคาเริ่มต้นที่เขาบอกว่าสเปคสูงมาก ผมก็เลยในเมื่อเขามั่นใจมาก ผมก็แกะ unbox ไปเลย
โอเค
ว่ารอด
acoustic unblock
ใช่นะครับ อันนี้ ซึ่ง
unbox unbox
เล่าคร่าวๆก่อน Bromo เนี่ยเป็น ที่ผมอ่านมาบอกว่าเป็นชื่อภูเขาภูเขาหนึ่งครับ ในประเทศอินโดนะครับ
อ่านี่ไงนี่ไงนี่
ครับ
ตาเขาก็เป็นรูปภูเขาอยู่เนี่ย
แล้วก็เป็นกีตาร์แบรนด์อินโดที่ผลิตอินโดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวไปแกะกล่องเลยใน ช่วง unbox ครับ อ่าแกะกล่องขึ้นมาก็จะเจอกระเป๋าเลย
กระเป๋า
เป็นก็คือสกรีน Bromo เลย
โอ้ยโอ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
นะครับอ่าแล้วดูความหนาของกระเป๋าก่อนอ่ะอาจารย์ลองจับสิ
โอเคอยู่นะ
ครับ
เอ้ยดีดีดีได้อยู่ได้อยู่
อ่าคราวนี้เดี๋ยวดูตัวกีตาร์กันนะครับ
อ๋อตื่นเต้น
ปึ๊บ อ่ะแทงก่อนนะ
ว้าบมาอีกหน่อยอีกหน่อย
เราจะไม่โจมตีแบรนด์คู่แข่งนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ากีตาร์ในราคานี้หางานเนียนๆแบบนี้หายากเหมือนกัน แล้วก็จะมี
โอเค
อันนี้เป็นใบห่อคือค่อนข้างเก็บ detail นะครับ ขนาดจริงๆ อย่างผมไม่รู้เท่าที่ผมผ่านมาเนี่ย กีตาร์ราคาประมาณขนาดนี้ พวก detail พวกนี้จะไม่ค่อยเก็บแล้วถูกไหมถูกไหมพี่แต่ถุงนี้ก็จะเหมือนไอ้ใบห่อกล่อง
ก็ขอให้ ถุงเถิงมาดี
พวกนาฬิกาครับ
อ่าใช่รองเท้ากระเป๋า
คราวนี้เดี๋ยวมัน ใช่ใช่แบบที่เป็นแบรนด์เนมอะ และอันนี้ก็คืออันนี้ไฮไลท์นะครับ หนังติ๊ก
หนังยาง <laughs> หนังยาง
หนังติ๊ก
อ้าวว่าที่อินโดใช้หนังยางกันนะเนี่ย
นั่นเหรอ
ไม่รู้ก็นี่มาจากอินโดไม่ใช่เหรอ
เออใช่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 โอเค เดี๋ยวให้อาจารย์เอิร์ธพูดถึง detail
<laughs> เฮ้ยหัวสวยว่ะ
อ่าซึ่งอันเนี้ยผมผมอ่านมา
เหมือนภูเขาไฟฟูจิเลย
<laughs> ภูเขาโบโม
โปโม
โอเคนะครับ
เออ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น เนี่ย
เอ๊ะสวยสวย
ซึ่งหัวก็เป็นรูปภูเขาเห็นไหม
อ่าภูเขา
นะครับ แล้วก็ดูข้างหลังนะ ข้างหลัง ของลูกบิดเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ด้วย คือจริงๆถามว่าไอ้ของพวกนี้มัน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 แพงมันไม่แพงหรอกแต่มันสื่อถึงความแบบ
อืม
เขาเขาเรียกอะไรนะละเอียดอ่อนในการทำงานนะครับ
เขาเรียกว่าอ่า detail
แม้กระทั่งกระดาษที่ห่อนะครับ ก็ยัง มีโลโก้ด้วย
เอ้ยดี
ใช่ไหม
อ่าโปรโม
เห็นไหมมันบ่งบอกถึงความแบบเก็บ detail สินค้าครับคราวนี้เดี๋ยวให้จันเอิร์ธลอง
ชอบตรงนี้นะชอบตรงนี้ชอบตรงนี้
จับ fingering fingering คอหน่อย
อืม
อืม
ดูก่อน
เออผม
ดูดูจุดชอบอ่ะผมชอบตรงนี้
อ่าเห็นไหมเก็บเก็บก็เก็บ
<laughs> เล็กๆเล็กๆเล็ก
detail อีกแล้ว นะครับ คือจริงๆถามว่าพวกนี้มันเกี่ยวกับเสียงเสียงไหมอะไรมันก็ไม่ค่อยเกี่ยวหรอกครับแต่ว่า
ๆอืม
มันบ่งบอกถึงความ แคร์ detail เล็กๆน้อยๆครับ
หัวสวย
ครับ
หัวสวยนะเหมือนเป็น ribbon ebony ไหม
อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่า เพียงเดียวพี่กีตาร์ตัวนี้ไม่มีสายมาให้
เฮ้ย
<laughs> ล้อเล่นนะครับ
เป็นเป็น fretless
เป็น fretless กีตาร์อันนี้เดี๋ยวเราแกะอันนี้ต่อเลยนะครับแกะมาแต่ว่าเข้าใจว่ากีตาร์ต้องจูนแหละนะครับ
มา ขอชมหน่อย
แกะเลยเนาะ
แกะเลย
ขาดก็เดี๋ยวค่อยพนักงานไปเคลียร์เดี๋ยวให้พวกพี่ๆที่พงเซ็งเขาไปเคลียร์
อ๋อเหมือนจะเป็น rosewood headstock กับ bridge เนี่ยเป็น rosewood แน่เลย
อันนี้อย่ามั่วพี่อันนี้ไม่ชัวร์เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวไอ้สเปคก็เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับเพราะผม
ดูจากลายไม้
นะครับ
โอ้โหคุณเอิร์ธแกะ
เออ
นี่นะ นี่แกะไปเลย
อะไรซื้อเลยป่ะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยแกะไปเลยเนี่ย ปึ๊บพับปึ๊บพับ โอ้
โอเคซึ่งอันนี้ผมอ่านทำการบ้านมาคร่าวๆนะแต่ว่า
ก็คอสวยมาก คอสวยมาก
เอ่อ detail ทั่วๆไปจริงๆไม่มีอะไรเลยครับก็คือ top เป็น spruce นะครับ back side เป็นมะฮอกกานีนะครับคอก็เหมือนจะเป็นมะฮอกกานีแต่เกิดผิดพลาดเดี๋ยวผมเอางี้เดี๋ยวท้ายคลิปผมลุกผมขึ้นสเปคให้แบบชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็
อืม อืมสองชิ้น
fingerboard เป็น ebony แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่า
สามชิ้น
Amara ebony ก็น่าจะเป็นเหมือนแบบไม้ที่ให้ผมอ่านมาแล้วเขาบอกว่า Amara ebony เป็นไม้สายพันธุ์เดียวกับมาดากัสการ์ ebony นะครับ
อ๋อ
นะครับแต่ตอนนี้ก็ เดี๋ยวน่าจะต้องเดี๋ยวน่าต้องมีการจูนสาย
อ๋อเป็น
ก่อนนะครับอ่ะท่านนี้เดี๋ยวผมเอา
อืม ก็เหมือนก็จะเป็นไม้ชนิดเดียวกันทั้ง headstock ทั้งคอมาเลยนะ ทั้ง fretboard
อันนี้ครับยังไม่ได้จูนเดี๋ยวแล้วก็โดยปกติโดยโดยตามหลักกีตาร์ถ้ามาตรฐานไม่ดีอ่ะมันจะจูนแล้วมันจะเล่นไม่ได้เลยเพราะงั้นเดี๋ยวให้
มา
จารย์เอิร์ธลองจูนหลังจากตั้งสายเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยว
อืม
ให้เพียรลองเล่นเนื้อแหละความรู้สึกเป็นไงบ้างจารย์ตัวนี้
โอเคเล่นง่ายครับ touching ดีแต่ว่าจะให้ดีก็ต้องไปปรับแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อย
โดยรบกวนช่างนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดให้ผมแนะนำบางแสนก็สมูทซาวครับช่างแผนครับ
งานดีของแท้
งานดีนะครับ อ่าเป็นไงบ้างพี่แล้วความรู้สึก
อืม
ของกีตาร์เกรดต้องเรียกกีตาร์เกรดนักเรียนแหละเนาะ
อ่ะเก็บนักเรียน
ตัวเนี้ย กับในตลาดทั่วไปพี่ว่าเป็นไงบ้าง
ตัวนี้ดีกว่านะค่อนข้างดีเลย อ่า touching ดีเล่นง่ายอันนี้ใส่สายมาน่าจะเบอร์สิบสอง
โหใหญ่ถือว่าสายใหญ่นะเออ
คิดว่าใหญ่อ่าคิดว่าใหญ่แล้วก็
ถ้ามองจากนี้เป็น X bracing เห็นชัดๆเลยตรงนี้ว่าตัดเป็นจุดตัดเป็น X bracing ก็คือมาตรฐานเลยครับ
อืม
มีอะไรอีกไหมเนี่ย
แต่ว่าช่วงเนี้ยช่วงเฟสหนึ่งถึงเฟสห้าเนี่ยที่เล่นกันบ่อยๆเนี่ยจะ กดง่ายคือเล่นได้เลย
อ๋อครับ
อ่าแต่ว่าพอลึกๆมาเนี่ยมันจะเริ่มสูงขึ้นหน่อยอันนี้ก็คงต้องไป
รบกวนช่าง
รบกวนช่างแต่ว่าถ้า
ครับ
มือใหม่ก็ไม่ค่อยเล่นขึ้นมาหรอกแต่ว่าเล่นก็อยู่แถวๆนี้แหละ
ในกรณีของนักเรียนนะครับอืม
อ่า
โอเค ก็เดี๋ยวจริงๆ Bromo เนี่ยครับรุ่นอะไรวะขอดู B เอ เอ เนี่ยซีรีส์ บี เอ เอ เนี่ยจะมี บี เอ วัน ด้วยอันนี้ BAA2 จะเป็นรุ่นจะเป็นทรง จี เอ นะครับ บี เอ วัน จะเป็น Dreadnought เดี๋ยวทำ Dreadnought แยกอีกคลิปหนึ่งใน
อืม จี เอ คืออะไรแกรน
Auditorium
เดียทอเรียม
ครับแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผม อัดเป็นเสียงกีตาร์โดยผ่าน จันเอิร์ธซึ่งเป็นมือกีตาร์สาย fingerstyle แจ๊สอันดับต้นๆของประเทศไทย
อ่า
นะครับ
ใช่เหรอ
<laughs> เอาเล่นหน้าที่แบบพอฟังได้ครับแล้วก็
โอเค
วันนี้จะเป็นระบบการอาจจะเป็นการใช้ไมค์จ่อ นะครับก็ เราก็ใช้เป็นไมค์ Shure เอส เอ็ม ห้าเจ็ด นะครับถามว่ามันต้องใช้ต้องใช้ต้องใช้ เอส เอ็ม ห้าเจ็ด เพราะว่า เราช่องเรายังไม่มีสปอนเซอร์ใหม่ นะครับก็ มันก็น่าสงสารแหละครับเป็นช่องเล็กๆไงก็รบกวนด้วยครับแต่ไงไมค์พูดชัดเจนไม่ต้องห่วงใดๆทั้งสิ้นนะครับขอบคุณโคมิก้า จาก
หืม
มีเสียงท่านครับ
โอเค
เดี๋ยวฟังเสียง Bromo นะครับ B เอ เอ ทู นะครับ ดับเบิลยู บี ดี จากคุณเอิร์ธนะครับในหลายๆสไตล์แล้วกัน รับชมครับแล้วเดี๋ยวขึ้นสเปคตอนหลังให้ด้วย